สูตรต่อไปเราจะทำ น้ำหมัก จากกล้วยฟักทองมะละกอซึ่งเป็นสูตรฮอร์โมนที่เร่งดอกเร่งผลนะคะแล้วก็เร่งความเจริญเติบโตของต้นไม้ด้วยค่ะ ทีนี้เรามี กล้วยนะคะกล้วยน้ำว้าเนี่ยค่ะที่เรามีอยู่ในสวนนะคะ ซึ่งเราเก็บเอาไว้บางทีเราก็ทานไม่หมดนะคะ หนึ่งอย่างแล้วก็มีฟักทองนะคะฟักทองแก่ๆนะคะใส่ทั้งเม็ดทั้งเปลือกนะคะ แล้วก็มีมะละกอนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มหั่นกัน ทุกอย่างเลยค่ะจะต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กก่อนนะคะ ปริมาณก็อย่างละ1 กิโล1 กิโลนะคะ น้ำตาลก็1 กิโลนะคะซึ่งเป็นน้ำตาลสีรำนะคะน้ำตาลสีรำตัวนี้จะกินได้นะคะเขาเรียกโอทึงหรือน้ำตาลสีรำบางคนก็จะเรียกว่าน้ำตาลอ้อยนะคะ ประมาณ1ก็อย่างละ1 กิโลนะคะ3 อย่างก็เป็น3 กิโลน้ำตาลก็ต้อง1 กิโลนะคะก็คืออัตรา3 ต่อ 1นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วเราหมักไว้15 วันโดยไม่ต้องใส่น้ำเลยค่ะนะคะ ซึ่งจะทำให้เรา มีของอยู่แล้วเนี่ยนำมาใช้ได้นะคะเราไม่ต้องไปซื้อจากตลาดก็ได้นะคะถ้าสวนเรามี แล้วเราก็เอามาทำให้เกิดประโยชน์ตรงนี้คือไปเป็นสูตร1สูตร2สูตร3นะคะ จะเร่งความเจริญเติบโตของต้นไม้แล้วก็ต้นข้าวหรือจะเป็นผักที่เราจะกินใบนะคะ ตอนนี้เราทำตรงนี้ก่อนนะคะเราจะคลุกเข้าด้วยกัน อันนี้หั่นเสร็จแล้วนะคะลักษณะที่หั่นต้องใช้ทั้งเปลือกทั้งเมล็ดเลยค่ะ ไม่ต้องไปทิ้งนะคะ และไม่ต้องล้างด้วยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะทั้งเม็ดทั้งเปลือกทั้งเมล็ดแล้วก็น้ำตาลใส่ไปคลุกค่ะ คลุกไปในทางทิศเดียวกันนะคะ คลุกไปในทางทิศเดียวกันนะคะแต่ไม่ขยำนะคะ คลุกเบาๆแล้วเดี๋ยว ผ่านไปสักคืนเดียวน้ำก็จะออกมาแล้วค่ะนะคะ ก็จะได้น้ำฮอร์โมนจากผลไม้นะคะสูตรเร่งดอกเร่งผลนะคะ หมักไว้นานประมาณ15 วันก็พอนะคะ น้ำหวานหมักนี่ออกมานี่จะชวนให้รับประทานนะคะพอดมแล้วจะหอมมากนะคะบางคนนี่อาจจะตักไปชิมดูก็ได้นะคะซึ่ง มันก็เป็นของดีๆไม่เน่าไม่เสียนะคะที่เรามีอยู่ในสวนในครัวเรานะคะ15 วันก็ใช้ได้นะคะนี่ก็คือวิธีทำก็ง่ายมากนะคะท่านลองเอาไปทำดูที่บ้านก็ได้นะคะเพราะว่าจะได้ใช้ กับพืชผักผลไม้แล้วก็ในนาข้าวของเราได้ด้วยนะคะแค่นี้ค่ะก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะจบกระบวนการค่ะ